สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่อเล็ก
อ่ะสวัสดีครับ
ทำหน้าเป็นไรอ่ะ เป็นไรคะ
เปล่าฮะ
ค่ะไหมคะวันนี้มาเดล
เดล
ค่ะใช้คอมพิวเตอร์ทำอะไรบ้างเอ่ย
ผมอะฮะผม
โน้ตบุ๊ก
ก็อ่านบทอะไรเงี้ยดูหนังฟังเพลงเล่นเกม
ค่ะ ดูคลิปด้วย
อืมดูคลิป
คลิปอะไรคะ คลิปตัวเอง คลิปตัวเองพี่อเล็กไม่มีคลิปเหรอ
เออไม่มีมีเต็มไปหมดเลยอืมแฟนคลับทำให้
จริงเหรอคลิป คลิปทำอะไรคะ
ร้องเพลงออกรายการอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ
คลิปคลิปแบบ ไม่มีคลิปลับไม่มี
อ่าไม่มีแบบคลิปลับฉาวโชว์
ไม่มี
ค่ะ <laughs> วันนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์เลย
ไม่ใช่ฮะมามาร่วมงานมาร่วมงาน
เป็นอีเวนต์ ค่ะเป็นไงบ้างคะงานช่วงนี้พี่อเล็กงานเยอะเนาะ
เรื่อยๆฮะเรื่อยๆ
ค่ะมารีเรียง
ไม่เท่าไม่เท่าไม่เท่าเจมส์จิ
ตัวเองยิงตัวเองทำไมเรา
อะไรนะฮะ ไม่ไม่ก็ดีใจกับน้องเขาไง
เอาเหรอแต่คนเปรียบเทียบเยอะเนาะบางคนจะแบบถามถึงแบบว่าเออกลัวขึ้นลูกใหม่ไหมแต่ตัวเองก็ใหม่อยู่นะ
อืม เขาเปรียบเทียบ แล้วใช่เราก็ใหม่อยู่เราไม่ไม่ต้องกลัวเราก็เคยร่วมงานกับน้องเขาเราก็ไม่ซีเรียสอะไร
ค่ะ เคยถ่ายแบบ
ใช่
อ่าเป็นไงบ้างคะ
น้องเขาน่ารัก อืมน่ารักจริงๆอ่ะ
อ่าแสดงว่าหลายคนถามถึงเจมส์จิตลอดเลยเนาะ
อืม จริงๆก็ไม่เชิงถามฮะแต่มีพี่ๆที่กองชอบมาเปรียบเทียบบอกว่า
เออ
บอกว่าแบบอเล็กอ่ะดับแล้วอะไรเงี้ยอะไรงี้อะไรงี้แซวๆกันแต่ผมไม่ซีเรียสจนโดนแซวเนี่ยเริ่มเริ่มซีเรียส
ตกกระป๋อง ค่ะ เอาเหรอ
แต่ไม่ซีเรียสขนาดนั้นเราก็เราก็
ว่าอะไร
เราก็เราก็อยู่ในช่องเหมือนกันไม่มีอะไรหรอก
ค่ะไม่มีแย่งงานไม่มีเนาะ
ไม่มี
อ่าแต่แย่งแฟนแน่นอน
อ่ารอเขามีแฟนก่อน
แล้วมันตีตีเหมือนกันเนาะ
<laughs> ฮะเขาตีเหรอ
เขาก็ตีนะ
เจมส์จีน่ารัก
เหรอ
อืม
ก็ไม่ <laughs> ก็โอเค พูดไม่ออก
อะไรอ่ะ
คนเขินคนเยอะอะพี่เจมส์จิออมออมชงให้ไปถึงไหนแล้วคะ
<laughs> ออมชงให้คืออะไรฮะ
ออมสุชา
อ๋อที่พี่แจ็คชงให้
ค่ะ
ไม่ไปถึงไหนฮะก็เจอวันนั้น วันนั้นแค่วันเดียว
เอาเหรอคะ
ชงต่อสิ
เอาเหรอ
อืม
ได้ตัวเองเล่นบ้าล่ะ
เล่น
ทำไมมันง่ายจังเลยอะเป็นดารามันต้องไว้เนื้อไว้ตัวนิดนึงวะคะ
บ้า <laughs> อ๋ออ๋อก็ผมว่าอย่าเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
อย่าเลยดีกว่ามันไม่เหมาะสมหรอกเป็นใช่
พี่เป็นน้องดีกว่า ค่ะ สรุปก็ไม่มีโอกาสได้เจอ
ยังยังไม่มียังไม่มีได้เจอยังไม่ได้เจอเจอในอินสตาแกรม
ค่ะก็ทักทายกันไป
อืม
แล้วในเรา <laughs> เจอใครมากที่สุดคะในอินสตาแกรมทักตลอด
เอาใครอ่ะอยากชงใครอ่ะยิปซีเหรอ
รู้สึกก็ได้ รู้สึกผิดเลย
เจอเจอบ้างยิปซีเจอในอินสตาแกรม
เมื่อไรมีแฟนคะ
ไม่มีอีกนานอ่ะ
ค่ะ
ทำงานเก็บตังค์แล้วค่อยมีแฟนพอมีแฟนก็แต่งงานเลยแต่งงานเลยแล้วก็
มีลูก
แล้วก็ไม่ดิ มีแฟนก่อนเอ้ยไม่ใช่ซื้อบ้านให้พ่อแม่ก่อนแล้วค่อยมีแฟนมีแฟนแล้วก็ค่อยซื้อบ้านให้ แต่งงานแล้วก็ค่อยมีลูก
คือเราอะมีลูกเราตั้งท้องเนาะ
อืม
พี่เล็กตั้งได้ป่ะ
ได้เมื่อก่อนเคยท้องนะ
จริงเหรอ
เออหนักขึ้นมาเก้าสิบห้า
จนอ้วน
อ๋อ
ค่ะ ถามถึงมิวอะชงมิวให้น้ำซอสทราย
อืม อ่าสายสีเฟอร์
น้ำซอสสี <laughs> โอ้ย
เอะอะก็น้ำซอสทราย
มันเป็นอะไร
ทรายสีเพลิง
สายสีเพอ
ทรายสีเพลิง
ไม่ขอโทษว่ะ
ผิดทุกรอบอ่ะ
เออจริงๆผิดจนหนึ่ง
เอาจริง ยังไม่เคยได้ยินคำว่าทรายสีเพลิงจากปากพี่แจ็คเลย
สายสีเพลิงสายสีเพลิง
ทรายสีเพลิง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 
สายสีเพลิงสายสีเพลิงเป็นไงวะกับมิวกับมิว
ฮะ น้ำซอสทรายเหรอฮะครับ <laughs> ทรายสีเพลิงคนเขางงนี่สองคนนี้หัวเราะอะไรกัน
สีเพลิง
เออ
น้ำลายไหล
ทรายสีเพลิง
อ่ะจะมีโอกาสพัฒนาอะไรกันไหมคะเจอกัน
สีเพลิง อยากบ้าหรือเปล่าเอาวันนั้นวันนั้นเล็กดูเออสามแซบมิวบอกว่าเขามีคนคุยอยู่นี่
เออเขามีแฟนแล้ว จ่อยปะ
ไม่ <laughs> จ่อยไม่จ่อยอืมครับ
ค่ะ แล้วเมื่อไหร่มีแฟนนะคะอะไร
บอกว่ายังไงฮะ
ถาม
บอกไปแล้วถามแล้ว
ถามถึงงานนี้กว่างานใหม่ๆ
เมื่อไหร่มีแฟนเหรอฮะพี่แจ็คพร้อมเมื่อไหร่อ่ะ
โอ้ยเขาไม่มีหรอกเขาก็เรื่อยๆไปเปื่อยๆนะ
อ๋อ
งานงานใหม่ๆดีกว่าพรีเซนเตอร์งานอะไรงานถ่ายแบบงานอะไรค่ะ
ครับ รอดูต้องรอดูมีออกมามีออกมาให้ดูบ้างนอกจากนอกจากนอกจากคิดแคท
ถ่ายแบบ ก็จะมีอย่างอื่น
นะก็ลองรอดู
ค่ะเป็นเดี๋ยวเปิดตัวตอนไหนคะ
ช่วงนี้แหละฮะเดือนหน้าสองเดือนหน้าน่าจะมีมาให้ได้ดูกันรอละครไปก่อนให้ดูโฆษณาดูนิตยสารไทยแบบมาก่อนเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์เดือนเดือนหน้านู้น
ถ่ายเซ็กซี่
เฮ้ยรู้ได้ไงล่ะรู้ได้ไงล่ะ
ไปเมืองนอก รู้เขาเดาออก
รู้ได้ไง รู้ได้ไง
เขาเดาเอาเฉยๆไม่รู้แล้วตัวเองไปเมืองนอกมาไง
อ๋อเหรอ ใช่ไปช้อปปิ้งไม่เห็นเหรอ
อ้วนโอ้ยโทษลืม เอาเป็นว่าฝากฝากแฟนๆติดตามดีกว่าไหมอะไรเพราะเราเริ่มเลื่อยเปื่อยละ
ครับผมตอนนี้ก็อ่ะ นางร้ายซัมเมอร์กับน้ำซอสไซ
อ่ะ เฮ้ยสายสีเพิง
เออใช่
บ้าเหรอสายสีเพิงละคร
อ่ะนางร้ายซัมเมอร์น้ำซอสไอ้ทรายสีเพลิงติดเองละนางร้ายซัมเมอร์กับทรายสีเพลิงครับก็กำลังถ่ายทำอยู่แล้วก็ พี่ได้ยินแว่วๆว่าพี่พี่เอิญเนี่ยกำลัง
บ้านเรื่องใหม่
ใช่กำลังเริ่มเรื่องใหม่กำลังกำลังคุยคุยกันอยู่ฮะก็รอติดตามดูครับขอบคุณมากครับ
คุณอเล็กนะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมพีมภาคินบวรศิริลักษณ์ครับขอพระองค์ทรงพระเจริญครับ